รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษากศน.สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาบังคับ วิชาศิลปศึกษา ทช 11003 ระดับประถมศึกษา เรื่องอาชีพการผลิตกลองแขกค่ะ กลองแขกเป็นเครื่องหนังที่จัดอยู่ในประเภทที่ใช้สายโยงเร่งเสียงขึ้น หรือหุ้มหนังทั้งสองหน้า มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากลองชวา เพราะเข้าใจว่าเราได้แบบอย่างมาจากชวา สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้อธิบายถึงเรื่องกลองมาลายูและกลองแขกไว้ ในตำนานมโหรีปี่พาทย์ว่า เครื่องปี่พาทย์เราที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มีเครื่องดนตรีเราได้มาจากสองอย่างคือ กลองแขกและกลองมาลายู เข้าใจว่ามาจากพวกชวา ทั้งสองอย่างนี้จะมีรูปร่างที่คล้ายคลึงกัน จะผิดกันที่การผสมวงและการนำเอาไปใช้ และยังได้อธิบายถึงการเข้ามาของกลองแขกไว้อีก ในระยะนั้นกลองเข้ามาใช้ในการตีประกอบการฟ้อนรำ เช่น การรำกระบี่กระบอง โดยลดค้องหม่งออกแล้วนำมาตีแทน ส่วนทำนองวงนั้นมาจากแขกรำกิจก่อน วงที่ใช้นั้นจะประกอบไปด้วยปี่ชวาหนึ่งเลา กลองแขกหนึ่งคู่และฉิ่ง ในขบวนแห่ก็จะใช้เหมือนกัน เช่น ใช้ตีนำขบวนแห่โสกัน และนำขบวนแห่เสด็จพระราชดำเนินกระบวนช้างและกระบวนเรือ ซึ่งคล้ายคลึงกับกลองมาลายูที่ใช้ตีในกระบวนแห่ สงสัยว่าเดิมอาจจะใช้กลองมาลายูตีก่อน ต่อมาภายหลังอาจเห็นว่า กลองมาลายูนั้นใช้ตีงานศพอาจเป็นที่รังเกียจ จึงนำเอากลองแขกมาตีแทน โดยลดค้องเหม่งออกแล้วนำฉิ่งมาตีแทน การนำเอากลองแขกเข้ามาตีในวงปี่พาทย์เห็นจะเป็นเมื่อคราวบรรเลงประกอบการแสดงเรื่องอีเหนาของชวา มาเล่นเป็นละครของไทยเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยา โดยใช้ตีตอนละครรำเพลงแขกเช่นการรำกิจเป็นต้นครั้นต่อมาเมื่อปี่พาทย์จะบรรเลงเพลงใดอันเนื่องมาจากแขกเช่นเพลงเบ้าหลุด ปัจจุบันจะพบเห็นกลองแขกตีกับจังหวะหน้าทบแทนตะโพนและสองหน้าอยู่ในวงปี่พาทย์เสมอจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรีไทยค่ะ
ค่ะสำหรับกลองแขกนะคะ จะมีทั้งหมด2ตัวนะคะ รูปร่างจะเหมือนกันนะคะ อันนี้เอามาให้ดูแค่ตัวเดียวนะคะ ตัวผู้นะคะจะมีลักษณะเสียงที่สูงกว่าตัวเมียนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่ากลองแขกตัวไหนที่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียให้ตีนะคะ ที่หน้าใหญ่นะคะ หน้าด้านที่ใหญ่นะคะ หน้าด้านที่ใหญ่ นะคะ จะเรียกว่าหน้าต่าน หน้าด้านเล็กจะเรียกว่าหน้ารุ่ยนะคะ เพราะนั้นเราลองตีนะคะ อันนี้เสียงต่ำนะคะก็เป็นกลองแขกตัวเมียนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบทีละส่วนนะคะขอกล้องแพนเข้ามาใกล้ๆนะคะส่วนแรกนะคะ ส่วนแรกคือหน้ากลองนะคะทำด้วยหนังวัวนะคะอันนี้คือขอบกลองนะคะ ส่วนที่ร้อยเข้านะคะก็คือหนังเรียดนะคะส่วนที่เป็นเส้นๆแบบนี้คือหนังเรียดหนังเรียดจะมีคุณสมบัติที่ทำให้หน้ากลองนะคะ ตึงเป็นเสียงตามที่เราต้องการนะคะนักดนตรีไทยก็จะมีวิธีที่จะสาวเขาเรียกว่าสาวกลองแขกก็คือดึงตรงหนังเรียดเนี่ยนะคะให้ตึง ขึ้นนะคะเสียงก็จะ ได้ตามที่เราต้องการนะคะหน้ากลองจะมีสองด้านนะคะหน้าใหญ่เรียกว่าหน้าต่านหน้าเล็กเรียกว่าหน้ารุ่ยนะคะสำหรับหน้าต่านนะคะจะเป็น เสียง ถ้าตัวเมียนะคะหน้าต่านจะเป็นเสียงทั่ง ทั่งนะคะตัวเมียก็คือเสียงจะเป็นทั่งและจ๊ะนะคะทั่งจ๊ะ นะคะส่วนตัวผู้ก็จะเป็นเสียงติงและเสียงโจ๊ะนะคะกลองแขกนะคะมีรูปร่างนะคะที่เหมือนคล้ายๆกับกลองมาลายูนะคะเพียงแค่ว่ากลองแขกเนี่ยจะไม่มีไม้ตีนะคะส่วนกลองมาลายูจะมีไม้ตีแล้วก็ที่คล้ายอีกนะคะก็คือกลองชนะที่ใช้ในพระราชพิธีต่างๆนะคะกลองชนะจะมีไม้ตีแล้วก็หุ่นกลองเนี่ยนะคะตรงนี้เรียกว่าหุ่นกลอง นะคะหุ่นกลองก็จะ ใช้ไม้เนื้อแข็งทำนะคะสำหรับกลองแขกค่ะ
กลองแขกเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีที่มีรูปร่างยาวเป็นรูปทรงกระบอกขึ้นหนังทั้งสองข้าง ด้วยหนังลูกวัวหรือหนังแพะหน้าใหญ่กว้างประมาณ 20 เซนติเมตรเรียกว่าหน้าลุ่ยหรือหน้ามัดส่วนหน้าเล็กกว้างประมาณ 15 เซนติเมตรเรียกว่าหน้าตาลหรือหน้าตาดตัวกลองหรือหุ่นกลองสามารถทำขึ้นได้จากไม้หลายชนิดแต่โดยมากจะนิยมใช้ไม้เนื้อแข็งมาทำเป็นหุ่นกลองเช่นไม้ชิงชันไม้มะริดไม้พยุง ขนุนสะเดา มะค่า มะพร้าวตาล ก้ามปูเป็นต้น ขอบกลองทำมาจากหวายผ่าซีกโยงเรียงกันเป็นขอบกลองแล้วม้วนด้วยหนังจะได้ขอบกลองพร้อมกับหน้ากลองและถูกขึงให้ตึงด้วยหนังเส้นเล็กเรียกว่าหนังเรียดเพื่อใช้ในการเร่งเสียงให้หน้ากลองแต่ละหน้าเนี่ยได้เสียงที่เหมาะสมตามความพอใจกลองแขกสำรับหนึ่งมีจำนวนทั้งหมด2ลูกด้วยกันลูกเสียงสูงเรียกลูกตัวผู้ลูกเสียงต่ำเรียกลูกตัวเมียตีด้วยฝ่ามือสองข้างให้สอดสลับกันทั้งสองลูก ลักษณะเสียง กลองแขกตัวผู้จะมีเสียงสูงกว่ากลองแขกตัวเมีย โดยเสียงติ่งในหน้ามัดและเสียงโจ๊ะในหน้าตาดกลองแขกตัวเมียมีเสียงต่ำกว่ากลองแขกตัวผู้โดยมีเสียงทำในหน้ามัดและเสียงจ๊ะในหน้าตาดค่ะ ต่อไปเรามารับชมคลิปเสียงกลองแขกตัวผู้เสียงกลองแขกตัวเมียและการสาธิตตีกลองแขกกันได้เลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงกลองแขกตัวผู้กลองแขกตัวเมียและการสาธิตการตีกลองแขกค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการบรรเลงนะคะการบรรเลงนั้นจะใช้มือตีไปทั้งสองหน้าตามแต่จังหวะหรือหน้าทับที่กำหนดไว้ในหน้าเล็กหรือหน้าตาดจะใช้นิ้วชี้หรือนิ้วนางในการตีเพื่อให้เกิดเสียงที่เล็กแหลมในหน้ามัดหรือหน้าใหญ่จะใช้ฝ่ามือตีลงไปเพื่อให้เกิดเสียงที่หนักและแน่นซึ่งมีวิธีการบรรเลงที่ละเอียดอ่อนลงไปอีกตามแต่กลวิธีของครูอาจารย์แต่ละท่านที่ได้ชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นคลิปกลองแขกค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป การตีกลองแขกเบื้องต้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการทำกลองแขกนะคะ คือคุณครูเสน่ห์พักผ่อง เครื่องดนตรีไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ อันแสดงออกถึงภูมิปัญญาตั้งแต่อดีตของบรรพบุรุษไทยที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยได้มีการกล่าวถึงการบรรเลงดนตรีและเครื่องดนตรีไว้ในศิลาจารึกทำให้เราทราบถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตกาลว่าการร้องรำทำเพลงหรือความเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนมีสำนวนโวหารที่คนไทยซึมซับอยู่ในสายเลือดเป็นความละเมียดละไม เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตแบบไทยๆที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งชาวไทยสามารถกล่าวอ้างอย่างภูมิใจได้ ครูเสน่ห์พักผ่องเป็นช่างทำกลองแขกที่มีฝีมือด้วยกรรมวิธีแบบโบราณที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งต่างจากช่างคนอื่นๆ กล่าวก็คือเป็นขั้นตอนการทำมือทุกอย่างโดยไม่ใช้เครื่องทุ่นแรงสมัยใหม่เลยนะคะ อีกทั้งรูปลักษณ์ของกลองเองก็สวยงามพิถีพิถันในรูปทรงสัดส่วนและมีเสียงเหมาะสมพอดีทุกเสียง เพราะว่าวัสดุที่นำมาใช้ ส่วนใหญ่เลือกสรรมาจากธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่นขอบกลองเนี่ยก็จะทำมาจากไม้ไผ่ขดต่างกับปัจจุบันนะคะที่มีการใช้ พลาสติกหรือว่าไม้กลึงมาแทนนะคะทำให้มีผลต่อคุณภาพของเสียงด้วยนะคะ สัดส่วนและองค์ประกอบของกลองแขกมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ก็คือหุ่นกลองทำด้วยไม้เนื้อแข็งเช่นพายุงประดู่และอื่นๆนะคะ มีการนำมากลึงและคว้านให้มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกมีความยาว 24 นิ้ว ปากกลองหน้าใหญ่กว้าง 8.5 นิ้ว เรียกว่าหน้าลุย หน้าเล็กกว้าง 7.5 นิ้ว เรียกว่าหน้าต่าน ความป่องของกระพุ่งอยู่ที่ 10.5 นิ้ว โดยนับจากปากหน้าลุยลงมา 8 นิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของครูเสน่ห์พักผ่อง คือไม้ป่องมาก เมื่อขึ้นหน้ากลองแล้วจะดูสมส่วนนั่นเองค่ะ 2. ขอบกลองทำด้วยไม้ไผ่ขดพันทับด้วยหวายนะคะ แต่ว่าปัจจุบันมีการเปลี่ยนมาใช้เส้นพลาสติกแข็งแทน โดยจักเป็นเส้นเล็กๆ พันหุ้มขอบไม้ไผ่ที่ขดเอาไว้ ขอบหน้ากว้าง 9 นิ้ว หน้าเล็ก 8 นิ้ว พันหุ้มขอบด้วยหนังวัวทั้งสี่หน้า เมื่อหุ้มหนังแล้วเรียกว่าหน้ากลองโดยเน้นให้ขอบกระชับกับปากของหุ่นกลองไม่แบะอ้านะคะ จึงจะถือได้ว่าเป็นกรรมวิธีที่เป็นภูมิปัญญาของครูเสน่ห์เพราะขอบกลองที่กอดกระชับกับหุ่นกลอง จะช่วยให้กลองเกิดเสียงดังกังวานขึ้นค่ะ 3. หนังเรียดทำจากหนังควาย มีความหนาประมาณ 2-3 มิลลิเมตรนำมาตัดเป็นเส้น ความกว้าง4 หุน ความยาว 12 เมตร โดยกรรมวิธีโบราณคือใช้มีดตัดด้วยมือนะคะ ซึ่งต่างจากการใช้เครื่องชัดเรียดที่ช่างส่วนใหญ่ในปัจจุบันใช้กัน และเอกลักษณ์ของครูเสน่ห์ก็คือ หนังเรียดที่เส้นไม่โตมากทำให้สาวเร่งเสียงได้ง่าย และรักษาหน้ากลางไม่ให้ขาดเร็วนะคะ โดยเฉพาะหน้าต่างที่ใช้หนังบางเนี่ยจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นค่ะ 4. หูช้อง คือส่วนของการผูกปมหนังช่วงต้นและช่วงปลาย โดยการนำหนังเรียดที่เหลือมาขด แล้วผูกเข้ากับห่วงเหล็ก นับเป็นสัญลักษณ์ของกลองแขกของครูเสน่ห์อีก เพื่อความสวยงามในการเก็บหนัง ในขณะที่กลองแขกของช่างอื่นๆ มักใช้กรรมวิธีผูกหนังเป็นปมแทนการใช้ห่วง การขดวงหนังเข้าในหูช่องขึ้นอยู่กับหนังที่เหลือจากการสาวกลองแล้ว แต่ว่าไม่ควรให้ยาวจนเกินไป หรือประมาณไม่เกิน 2 ฟุตนั่นเองนะคะ เมื่อม้วยเก็บเป็นวงกลมก็จะดูสวยงามค่ะ กรรมวิธีในการทำกลองแขกนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 ขั้นตอนค่ะ 1. คือการทำขอบกลองด้วยไม้ไผ่ 2. การม้วนหน้ากลอง 3. การตัดหนังเรียด 4. การขึ้นกลอง และ 5. การสาวกลองนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญได้แก่การทำขอบและการม้วนหน้ากลองค่ะ เอกลักษณ์ของกลองแขกมีดังนี้นะคะ 1 ก็คือรูปร่างมีความสวยงามได้สัดส่วนพอเหมาะ 2. เสียงดังกังวานทุกเสียงนะคะ ถูกต้องตามความนิยม และ 3. ทนทานไม่ขาดง่าย มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวค่ะ ต่อไปเรามารับชมคลิปตีกลองแขกกันเลยค่ะ
นิดนึง อันนี้ก็น่าพัฒนาพัฒนา
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปตีกลองแขกเป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษาจากที่นักศึกษาได้เรียนในเรื่องของการผลิตกลองแขกกันไปแล้วนะคะเชื่อว่านักศึกษาจะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกลองแขกวิธีการและขั้นตอนในการผลิตกลองแขกนะคะหากนักศึกษาต้องการทบทวนเนื้อหาความรู้เพิ่มเติมสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนรายวิชาศิลปศึกษา ทช 11003 ระดับประถมศึกษาค่ะหรือสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ etvthai.tv ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ